ข่าวดี สิทธิบัตรทองเพิ่มการรักษาหลอดเลือดอุดตันเฉียบพลันด้วยวิธี EVT โรคหลอดเลือดสมองอุดตันถูกจัดอันดับเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตเป็นอันดับ 2 ของโลก ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองรายใหม่เพิ่มขึ้นทั่วโลกประมาณ 40,000 รายต่อวัน ที่ผ่านมาผู้ใช้สิทธิบัตรทองครอบคลุมผู้สูงอายุกว่า 12 ล้านคนทั่วประเทศ สามารถรักษาโรคหลอดเลือดสมองด้วยยาละลายลิ่มเลือดได้ฟรี ซึ่งผู้ป่วยบางรายอาจจะมีข้อห้ามในการใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะมีเทคโนโลยีการรักษาด้วยวิธี Endovascular Intervention Therapy หรือว่า EVT โดยใช้ขดลวดเข้าไปดึงสิ่งที่อุดตันอยู่ในหลอดเลือดออกมาโดยไม่ต้องผ่าตัด และมีหลักฐานทางวิชาการยืนยันว่า หากใช้วิธี EVT ร่วมกับยาละลายลิ่มเลือด จะทำให้การรักษาได้ผลที่ดีกว่า ช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิต และก็ผู้พิการได้มากกว่าการให้ยาละลายลิ่มเลือดเพียงอย่างเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ อุปกรณ์สำหรับใช้รักษาด้วยวิธี EVT ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูง จึงทำให้ระบบบัตรทองไม่สนับสนุนค่าบริการส่วนนี้นะคะ แต่ว่าทางสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สนับสนุนทุนให้กับทีมวิจัยได้ทำการเปรียบเทียบประเมินความคุ้มค่า หลังจากทำการประเมินเนี่ยก็พบว่ายังอยู่ภายใต้ศักยภาพ ระบบบริการของประเทศไทยที่สามารถทำได้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จึงเพิ่มการรักษาผ่านสายสวนหลอดเลือดด้วยวิธี EVT เป็นชุดสิทธิประโยชน์ในระบบบัตรทองนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอุดตันระยะเฉียบพลัน เพื่อรักษาผู้ป่วยให้ทันท่วงทีค่ะ ปัจจุบันมีโรงพยาบาลที่ให้บริการ EVT ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทั่วประเทศ 52 แห่งด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นภาคกลาง 40 แห่ง ภาคเหนือ 6 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 แห่ง ภาคตะวันออก 1 แห่ง และภาคใต้ 2 แห่งด้วยกันค่ะ